การปะทะกันทางอากาศคือคือมันมันยังไม่ถึงกับปะทะทีเดียวอ่ะมันก็เพียงแต่ว่า เอ่อถ้าละเมิดน่านฟ้าก็จะมีส่งเครื่องบินไปไป deter นะไปป้องปรามไป ไปกดดันให้ออกไปจากพื้นที่ แต่ว่าไอ้ที่แน่ๆเนี่ยเครื่องบินของยูเครน เอ่อสองลำซึ่งได้มาสมัยสหภาพโซเวียตเนี่ยคือซูยี่สิบสี่กับมิกยี่สิบสี่ถูกยิงตกไปแล้วสองเครื่อง ก่อนหน้านี้ เอฟ สิบหก ซึ่งได้ไปจากเอ่อเข้าใจว่าเนเธอร์แลนด์ นะครับ ก็ก็ถูกยิงตกไปเครื่องหนึ่ง ทางยูเครนก็บอกว่าโดนจรวดของฝ่ายเดียวกันคือจากแพทริออตแต่ทางรัสเซียบอกเป็นฝีมือรัสเซียก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร แต่ว่ามีข้อสังเกตอันหนึ่งไอ้ไอ้การฝึกนักบินเนี่ยชั่วโมงบินมันสำคัญ งั้นนักบินยูเครนเพิ่งจะมาฝึก เอฟ สิบหก เนี่ยปีสองปีเนี่ยมันไม่คลามือหรอกครับถ้าเจอกับนักบินที่มีชั่วโมงบินสูงๆรัสเซีย เพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ยผมเข้าใจว่านักบินที่มาบินเนี่ยไม่ใช่นักบินยูเครนอาจจะเป็นนักบินสหรัฐหรือนักบินของนาโต้ก็ได้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญและมีชั่วโมงบินมากกว่านั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยการมี เอ่อ เอฟ สิบหก เนี่ยมันก็ทำให้ยูเครนมีเขี้ยวเล็บเพิ่มขึ้น และยูเครนเองก็พยายามจะขอ จรวดพิสัยไกลหรือขีปนาวุธพิสัยไกลที่จะทำการได้ หนึ่งพัน กิโล ถ้ายูเครนได้อาวุธนี้เนี่ยแม้แต่อยู่ในดินแดนของยูเครนก็สามารถจะถล่มมอสโกได้เพราะมอสโกอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย กิโลจากชายแดนยูเครนนะครับหรืออาจจะไปถล่มได้ถึงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยซ้ำ ปัญหาก็คือว่าถ้าตะวันตก อนุมัติแล้วก็ให้ให้ขีปนาวุธระยะยาวเนี่ยไปถล่มรัสเซีย มันจะเกินขีดเส้นแดงหรือเปล่าแล้วรัสเซียจะยอมรับได้หรือไม่นะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่ที่ล่อแหลมแล้วก็อาจจะเกิดสงครามใหญ่ตามที่รัสเซียขีดเส้นแดงไว้ก็ได้
เขากังวลเพราะว่าเห็นฝั่งของอ่าอังกฤษนะครับเขามีการส่งตัว ขีปนาวุธเพิ่มเติมให้กับทางฝั่งของยูเครนด้วยนะฮะตัวเลขเขาบอกหกร้อยกว่าลูกเลยเหรอครับ
ก็ก็ประมาณนั้นแหละครับก็ส่งไปแต่ว่า
อืม
เออมันจะไม่ไม่ใช่ไปเดี๋ยวนี้นี่กว่าจะถึงเนี่ยผมว่าอีกอีกหลายเดือน และรวมทั้งขีปนาวุธพิสัยไกลที่ที่พูดกันเนี่ยอย่างเร็วก็ปลายปีหรือว่าต้นปีหน้า ส่วนส่วนรัสเซียเองก็มีข่าวว่าได้ซื้อ เอ่อขีปนาวุธพิสัยใกล้ จากอิหร่าน ไปหลายร้อยลูกอยู่เหมือนกันซึ่งนาโต้ก็มาขู่ว่าถ้าอิหร่านทำอย่างนั้นจะเพิ่มมาตรการ sanction แต่ว่าประเด็นก็คือเวลานาโต้ส่งอาวุธเข้าไปให้ยูเครนไม่เห็นว่าอะไรเลย พอพันธมิตรของรัสเซียจะส่งอาวุธไปให้นี่มีการข่มขู่ตั้งแต่ครั้งเกาหลีเหนือส่งกระสุนปืนใหญ่ให้รัสเซียแล้วล่ะครับ
ไม่ใช้สงครามยูเครนกับรัสเซียแล้วตอนนี้เป็นนาโต้กับรัสเซียแล้วหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับใช่ครับตอนนี้จริงๆมันนาโต้กับรัสเซียครับ
อือหือครับ
เพราะยูเครนเองไม่มีศักยภาพอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธไม่ว่าจะกำลังคนนะยูเครนมีประชาชนเนี่ยสามสิบเก้าล้านคน กองทัพก็แทบจะละลายไปหมดแล้วเสียหายล้มตายส่วนรัสเซียมีประชาประชากรหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านคนพวกนั้นสามารถเกณฑ์กำลังได้อีกเยอะ ถึงแม้จะสูญเสียกำลังพลไปไม่น้อยเหมือนกันในการรบกับยูเครนในครั้งนี้ครับ
เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นใน การปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับฮิสบุลลอฮ์เนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความขัดแย้งที่ถึงขั้นรุนแรงที่สุดก็ว่าได้นะครับใน สองสาม วันที่ผ่านมา ทำให้ สื่อกระแสหลักและก็สื่อ กระแสรองและก็สื่อในทุกๆสำนักได้รายงานในในข่าวที่เกิดขึ้นนะครับว่าเป็นการปะทะกันอย่างน่าห่วงและก็น่ากังวลอย่างยิ่งสิ่งที่ผมมองในตรงนี้ว่าเป็นสิ่งที่สงครามนั้นอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละนะครับอาจจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าสเกลของสงครามนั้นจะไปในทิศทางใดนั้น
อืม
อาจจะวิเคราะห์ได้หลายๆเหตุการณ์แต่ว่าดูคุณอีครับดูจากเขาเรียกว่าภาษากายแล้วก็คำพูดของ
อืม
ฮิสบุลลอฮ์ก่อนนะครับฮิสบุลลอฮ์ก็คือเมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย ได้ ทวิตหมายถึงว่าเป็นเป็นช่องของฮิสบุลลอฮ์บอกว่า เรานั้นเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบแล้วและเรานั้นไม่ใช่แค่เพียงจะปกป้องชาวกาซาเท่านั้นแต่ต่อไปนี้จุดยืนของเราคือจะปกป้องชาวเลบานอนทั่วล่าด้วยนะครับซึ่งซึ่งไอไอไอถ้อยประโยคนี้นะครับเป็นการบ่งชี้ในเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าการสื่อสารทางการเมืองที่ที่ที่มีความสำคัญมากของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ต้องการที่จะบอกว่า สงครามนั้น จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับ อิสราเอล แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคุณอิกจึงเห็นว่าในวันนี้เป็นข่าวใหญ่อีกที่ มิสไซล์พิสัยกลางของฮิสบุลลอฮ์นั้นได้ยิงไปยัง ที่ เตลอาวีฟนะครับซึ่งได้ประกาศว่าที่ยิงไปนั้นต้องการที่จะไปทำลายก็เรียกศูนย์บัญชาการของมอสซาดที่อยู่ ต่างเรียกว่า ของเมืองของ เตลอาวีฟนะครับดังนั้นในตรงนี้ความความเราเห็นสเกลของมันก็เริ่มเริ่มที่จะใหญ่ขึ้น ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เรียกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเนื่องจากว่าอิสราเอลนั้นได้ใช้การทิ้งระเบิดจากภาคอากาศเนี่ยนะครับจากจากฐานอากาศเนี่ยอย่างชาวเลบานอนซึ่งเสียชีวิตทันที หกร้อยคนเนี่ยนะครับแล้วก็บาดเจ็บ สองพัน กว่าคนเนี่ยในตรงนั้นแหละผมว่ามันเป็นการยกระดับขึ้นมาให้การประกาศสงครามจึงจึงจึงเกิดขึ้นจากฮิสบุลลอฮ์ครับผมครับ
ครับเอ่อแต่ว่าตอนนี้คนก็เริ่มพูดพูดถึงนะครับว่าอาจจะเป็นสงครามทั้งเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ระดับภูมิภาคหรือบางท่านก็วิเคราะห์ไปถึงสงครามโลกอาจารย์มองเลเวลไหนครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามองการพัฒนาการก่อนนะครับมองมองมองการพัฒนาการของสงครามเนี่ย โดยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อการต่อสู้กันแค่เพียงเอ่อก็เรียกว่าเอ่อ ไม่ได้ยกระดับขนาดนี้ก็คงจะจะจะใช้เวลาอีกเอ่อนานในการที่จะนำไปสู่สงครามภูมิภาคแต่ว่าดูจากคำพูดของฮิสบุลลอฮ์แล้วก็จาก คำกล่าวของ ไอ ดี เอฟ เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าเป็นเป็นเดิมเป็นการเดิมพันที่ที่ที่ใหญ่มากซึ่งฮิสบุลลอฮ์
อืม
ได้บอกว่าจากการที่ อิสราเอลนั้นได้ใช้เขาเรียกว่าการทำลาย ประชาชนของเลบานอนซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็นการละเมิด กฎหมายระหว่างประเทศการละเมิดสิทธิ ด้านด้านของมนุษยธรรมได้สังหาร พลเรือนซึ่งไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีความผิดอันใดเนี่ยในตรงเนี้ยสำหรับเรานั้นยอมไม่ได้แล้วก็รองเลขาธิการของฮิสบุลลอฮ์ชื่อเชคนาอิมกอซิมบอกว่าใช้ภาษาอาหรับว่าฮิซาบุนมัฟตุฮ์ คำว่าฮิซาบุนมัฟตุฮ์ภาษาอาหรับเนี่ยหมายถึงว่า บัญชีในการ ล้างแค้นนั้นได้เปิดออกแล้วซึ่งเป็นประโยคสั้นๆแต่ว่าในภาษาอาหรับนั้นมันมีใจความที่น่าสนใจครับคุณอีกครับในขณะเดียวกันก็
โอ้โห
ไอ ดี เอฟ ก็ได้ประกาศกล้าวเช่นเดียวกันว่าเรานั้นจะนำพาประชาชนของเราที่อพยพไป หกหมื่น ถึงแสนคนจากตอนเหนือเนี่ยกลับไปสู่ในดินแดนอย่างปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้ให้ อดทน กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาของ ไอ ดี เอฟ สำหรับประชาชนด้วยดังนั้นดูท่าทางทั้งสองทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถในการที่จะ พูดคุยหรือตกลงกันได้เลยดังนั้นที่คุณอิกถามว่าที่จะพาไปสู่สงครามในระดับภูมิภาคได้หรือไม่นั้นผมมองว่ามันกำลังที่จะวิ่งไปถึงไปไปไปถึงจุดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่ามหาอำนาจหรือพันธมิตรแต่ละฝ่ายนั้นคิดอย่างไรถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นตัวแปรหลักอยู่วันนี้นะครับเป็นเป็นถือว่าเป็น factor หลักอยู่ถ้าเเห็นว่าการยับยั้งอิสราเอลได้ก็อาจจะไม่ไปถึงสเกลในเรื่องของการทำสงครามระดับภูมิภาคในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอิหร่านซึ่งเป็นพันธมิตรอย่างเหนียวแน่นกับฮิสบุลลอฮ์เห็นว่าการเผชิญหน้าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายก็อาจจะฝั่งพันธมิตรของฮิสบุลลอฮ์อาจจะ ก็เรียกว่าพูดคุยแล้วก็อาจจะไม่ให้ไปสู่สงครามในระดับภูมิภาคได้ แต่ดูเหมือนว่าทฤษฎีที่เราพูดถึงเนี่ยคุณอีกครับ มันค่อนข้างที่จะลิบหลีเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับผมดูข่าวเอ่อ เอ่อเมื่อกี้นะครับก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับ เอ่อ ไอ ดี เอฟ ก็ได้ประกาศว่าเราเตรียมพร้อมในการที่จะเอ่อลงเอ่อไอ้พื้นพื้นที่เอ่อภาคพื้นดินแหละนะครับ
โอ้
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเข้าพื้นดินแสดงว่าเป็นเป็นโจทย์เป็นโจทย์เป็นโจทย์ในการเปิดสงครามหนักในขณะเดียวกันพันธมิตรของเอ่อฮิสบุลลอฮ์ที่เป็น non-state actor นะครับตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐไม่ว่าจะเป็นซึ่งมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ในซีเรียซึ่งเรียกว่ากลุ่มฟาติมียูนและก็ไซนาบิยูนซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้นะครับได้ จัดตั้งขึ้นในการปราบกลุ่มไอซิสในในในซีเรียมาก่อนแล้วมีอยู่ประมาณ สี่หมื่น คน ก็ประกาศกล้าว่าเราพร้อมในการที่จะ เข้ามาผนึกกำลังกับฮิสบุลลอฮ์ ในขณะเดียวกันก็คือ กลุ่มฮัสบุชชะบีในอิรักก็เช่นเดียวกันกองกำลังประชาชนของในอิรักก็ได้ประกาศกล้าวเช่นเดียวกันว่าเราพร้อมในการที่จะ มาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับฮิสบุลลอฮ์ด้วย ดังนั้นดูสถานการณ์เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะ กระเหม็งเกลียวเป็นอย่างมากระหว่างทั้งสองฝั่งทีนี้อยู่ที่ว่าในวันนี้เหมือนที่เลขาธิการใหญ่ของฮิสบุลลอฮ์ซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์บอกว่าอิสราเอลนั้นได้ล้ำเส้นแดงทุกประการแล้วเหมือนกับว่าได้ประกาศสงครามแล้วดังนั้นการปกป้อง ศักดิ์ศรีและก็ อิสรภาพของเรานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับคือคือการปะทะเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลกับฮิสบุลลอฮ์เนี่ยนะฮะก็คงต้อง ย้อนกลับไปที่วิกฤตดินแดนฉนวนกาซานะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาเนี่ยนะฮะ อิสราเอลหลังจากที่ได้ประกาศสงครามกับกลุ่มฮามาสวันที่แปดนะครับ ก็นำไปสู่การถล่มโจมตีในดินแดนฉนวนกาซาต่อเนื่องยาวนาน นะมาสิบเอ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าฮามาสไม่ได้ต่อสู้ด้วยตัวเอง โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับฮามาสเองมีพันธมิตรอยู่ รอบด้านนะครับใน ในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะครับเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่แปดตุลาเนี่ยเราเห็นตัวแสดงหนึ่งที่สำคัญ นะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมใน การปะทะเผชิญหน้าระหว่างฮามาสกับอิสราเอลนั่นก็คือกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ นะครับแล้วฮิซบุลลอฮ์อยู่ตรงไหนนะครับฮิซบุลลอฮ์เป็นกองกำลังติดอาวุธแล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลอยู่ด้วยในประเทศเลบานอนนะครับฐานกำลังฐานสนับสนุนของกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เนี่ยอยู่ทางภาคใต้นะครับของเลบานอนซึ่งก็ติดกับภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ นะเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่แปดตุลาเป็นต้นมาเนี่ยฮิซบุลลอฮ์เองเนี่ยนะฮะก็ยื่นเงื่อนไขให้กับอิสราเอล นะว่าถ้าหากว่าอิสราเอลไม่หยุดโจมตีดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยฮิซบุลลอฮ์ก็ก็จะถล่มโจมตีนะครับอิสราเอลทางภาคเหนือ นะครับอิสราเอลกับฮิซบุลลอฮ์เนี่ยเป็นศัตรูกันมายาวนานก่อนหน้าแล้วแล้วแหละนะครับแต่ว่าในรอบนี้พอมีการปะทะกันนับตั้งแต่วันที่แปดตุลาจนกระทั่งเวลาล่วงมาสิบเอ็ดกว่าเดือนเนี่ยนะฮะเราก็เห็นว่า ประชาชนคนทั้งสองฝั่งเนี่ยคุณอิกครับทั้ง ในประเทศอิสราเอลทางภาคเหนือเนี่ยนะฮะรวมถึงภาคใต้ของเลบานอนต้องอพยพลี้ภัยออกไปเป็นเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอิสราเอลเนี่ยนะฮะ หกหมื่น ถึงประมาณแสนคนนะครับที่ต้องอพยพออกไปแล้วก็กลายเป็น ภาระหนักของรัฐบาลของอิสราเอล นะครับประชาชนคนอิสราเอลตอนหลังตอนหลังเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจรัฐบาลว่าไม่ทำอะไรสักอย่าง ในการที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับไปอยู่ที่ ที่บ้านของเขานะฮะทางภาคเหนือนะในขณะที่ในภาคใต้ของเลบานอนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบคล้ายๆกันนะฮะ จรวดแล้วก็ เครื่องบินที่อิสราเอลเข้าไปถล่มโจมตีเนี่ยก็สร้างความเสียหายให้กับผู้คนใน ในภาคใต้ของเลบานอนนะครับไม่แพ้กันนะหรือหรือจะมากกว่าทางฝั่งของภาคเหนือของอิสราเอลด้วยซ้ำไปเพราะว่าทางภาคใต้ของของ เลบานอนเนี่ยมีคนเสียชีวิตจำนวนเยอะมากแล้วเนี่ยนะฮะก่อนที่มันจะเกิดวิกฤตล่าสุดนะครับนี่คือ สถานการณ์ภาพรวม ที่มาที่ไปของความขัดแย้งนะครับระหว่าง ฮิซบุลลอฮ์กับอิสราเอลในรอบใหม่นะครับคุณอีกครับ
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยอาจารย์กังวลประเด็นไหนมากที่สุดที่อาจจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบที่เรากังวลกันมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็น ไม้เบื่อไม้เมากันมายาวนานนะจริงๆแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง โน่นเนี่ยนะครับตอนที่กลุ่มฮิสบุลลอฮ์ก่อตั้งขึ้นมานะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้านการยึดครองที่อิสราเอลเข้าไปยึดครองภาคใต้ของ เลบานอนนะครับในช่วงนั้นนะครับแล้วเขาก็ต่อสู้กันเรื่อยมานะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือการเผชิญหน้ากันที่สงครามกลางเมือง ซีเรียนะครับแล้วก็หลังจากสงครามกลางเมืองซีเรียมันก็สงบไป พักหนึ่งนะจนกระทั่ง ถึงสงครามดินแดนฉนวนกาซามันก็เริ่มปะทุขึ้นมานะเพราะฉะนั้นในเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับคุณอีกครับเขาเป็นศัตรูคู่แค้นกันมายาวนานเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนี่ยเขาก็มี การรับรู้ร่วมกัน นะมีกฎกติกาในการในการเผชิญหน้าหรือการตอบโต้การยิงจรวดนะฮะระหว่างพรมแดนของสองประเทศเนี่ยนะฮะในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดวิกฤตดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยนะครับคุณอีกครับ เราเห็นการตอบโต้ระหว่างสองฝ่าย อยู่ภายภายในกรอบที่เขารับรู้ร่วมกันที่เขาวางกันเอาไว้คือประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรไม่เกินจากนั้นนะของดินแดนพรมแดนของทั้งสองประเทศ นะครับแล้วหลังที่หลังจากที่มันเกิดดินแดนเกิดวิกฤต ฉนวนกาซาและนำไปสู่การเผชิญหน้ากันรอบใหม่ระหว่างสองฝ่ายเนี่ยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ยังอยู่ในกฎกติกานะ นะครับคือไม่ลุกล้ำ โจมตีกันไปถึงดินแดนตอนในของแต่ละประเทศนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าในช่วงระยะหลังเนี่ยนะฮะผมคิดว่า อิสราเอลเริ่มเริ่มรุกหนัก นะฮะแล้วก็ เริ่มเข้าไป โจมตีดินแดนชั้นในโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลอบสังหาร ผู้นำคนสำคัญของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ นะฮะเพราะฉะนั้น ต้องเรียนว่าอิสราเอลเนี่ยได้ได้ล้ำเส้น เส้นแดงที่ที่ฮิสบุลลอฮ์ขีดไว้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเริ่มพุ่งเป้าล็อกเป้าไปที่เมืองท่าไฮฟา ของประเทศอิสราเอล นะเพราะฉะนั้น ในช่วงก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ลุกลามในช่วง สี่ห้า วันที่เราติดตามข่าวเนี่ยนะฮะทั้งสองฝ่ายเริ่มล้ำเส้นเนี่ยแหละ นะยกระดับขึ้นมาในลักษณะของการโจมตี ไปยังดินแดนตอนในของแต่ละประเทศนะแน่นอนการแลกเปลี่ยนการโจมตีในตามพรมแดนเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ย คุณอีกจะเห็นได้ว่าสถานการณ์มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น นะครับเริ่มจากเมื่อ สี่ห้า วันก่อนเนี่ยนะฮะทางฝ่ายอิสราเอลเนี่ยนะฮะทางรัฐบาลของเขาก็ประกาศ นะว่าวันนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายใหม่แล้ว นะเป้าหมายที่เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่ง นะนอกเหนือจากเป้าหมายที่จะต้องจัดการกับฮามาส ต้องทำโน่นทางนี่นะในในดินแดนฉนวนกาซาอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะฮะเป้าหมายใหม่ก็คือการ นำประชาชนคนอิสราเอลเนี่ยกลับไปยังดินแดนทางตอนเหนือของของประเทศอิสราเอลนะครับแล้วถ้ามีเป้าหมายอย่างนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่ามันก็จะต้องหยุดยั้งการ ปฏิบัติการของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า พออิสราเอลประกาศ ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะเขาเริ่มเขาเริ่มถอนกองกำลังจากดินแดนฉนวนกาซาประมาณหมื่นถึงสองหมื่นนายเนี่ยนะฮะไปประจำอยู่ทางพรมแดนทางภาคเหนือของประเทศ นะครับแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เราเห็นต่อมาก็คือ เอ่อเหตุการณ์เอ่อการใช้อุปกรณ์สื่อสาร นะของของสมาชิกฮิสบุลลอฮ์แล้วก็ประชาชนคนเลบานอนบางส่วนเนี่ยนะฮะมันก็เกิดเอ่อเกิด ระเบิดขึ้นนะตอนใช้งาน นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นเหตุการณ์ที่ผมคิดว่าเราเราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทางเซลล์ก็ไม่ออกมาพูดไม่ออกมายอมรับนะว่าตัวเองเป็นคนทำ นะแต่ว่าก็ไม่ปฏิเสธ นะครับนี่คือนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลเข้าไป โจมตีหนักเลย ไม่เฉพาะแต่ทางภาคใต้ของเลบานอนทางภาคตะวันออกด้วยทางภาคเหนือด้วยนะฮะแล้วก็โจมตีเข้าไปในเบรุตด้วยสังหารแกนนำจำนวนเยอะมากเลยนะครับใน ในประเทศเลบานอนของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าสถานการณ์มันส่อเขาที่จะรุนแรง นะและอาจจะขยายเป็นสงครามได้ทุกเมื่อเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราฟังจากเสียงของฮัสซันนัสรุลลอฮ์ซึ่งเป็นเอ่อเป็น เอ่อ Secretary General หรือว่าเป็นประธานเป็นผู้นำของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเขายังไม่ออกมาประกาศสงครามเต็มตัว นะครับนั่นหมายความว่า ฮิสบุลลอฮ์เองเนี่ยนะฮะ คงยังต้องคิดพิจารณาและก็ประเมินสถานการณ์ก่อนนะยังไม่ประกาศสงครามแต่ว่า พฤติกรรมการกระทำของอิสราเอลเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างที่จะยั่วยุ ให้ฝ่ายฮิสบุลลอฮ์เนี่ยต้องประกาศสงครามเพื่อที่จะทำสงครามระหว่างกัน คุณกิ๊กครับอย่าลืมว่า ใน ช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เนี่ยมันจะมีการประชุมที่ ยู เอ็น เป็นการประชุมสมัชชาใหญ่ของ สหประชาชาติประจำปี นะครับที่ที่นิวยอร์กนะครับแล้วก็ผู้นำของประเทศต่างๆก็จะไปแถลง นะไปพูดคุยกันที่นั่น นะครับ ผมคิดว่าการที่อิสราเอลเนี่ยได้หันเหโฟกัส มาที่ภาคเหนือของประเทศอิสราเอลเพื่อที่จะพุ่งเป้าไปโจมตีกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอิสราเอลต้องการหันเหความสนใจของประชาคมโลก นะฮะจากที่ ประชาคมโลกเป็นห่วงวิกฤตมนุษยธรรมอย่างมากเลยในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่า ประชาคมโลกเริ่ม เริ่มไม่พูดถึงดินแดนฉนวนกาซาแล้วทั้งทั้งที่กาซาก็ยังมียังมีการถล่มโจมตียังมีความเสียหายเกิดขึ้นนะแต่ว่าวันนี้ประชาคมโลกให้ความสนใจกับสมรภูมิทางภาคเหนือของอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ทางภาคใต้ของเลบานอนมากกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมนะฮะแต่เราก็หวังนะฮะว่า อันนี้มันจะเป็นแค่แท็กติกของอิสราเอลนะครับอิสราเอลเองก็อาจจะไม่ต้องการที่จะทำสงคราม ใหญ่กับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์หรือกองกำลังติดอาวุธหลายๆกลุ่มที่เป็นธรรมิตรเป็นพันธมิตรแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะครับเราก็หวังอย่างนั้นนะครับคุณอิกครับ